รถฟีโน่ อาการสตาร์ทไม่ติด จอดไว้ตอนเช้ามาจะสตาร์ทไม่ติด ก็จะเช็คอาการเบื้องต้น 3 หลักที่เราจะเช็คก็มี ไฟ อากาศ น้ำมัน น้ำมันตอนนี้ผมยังไม่เช็คนะครับ อากาศก็คือพูดง่ายๆก็คือถอดกรองออกถอดกรองอากาศออกเลยนี่ผมถอดกรองอากาศออกแล้วนะครับ ทำไมต้องเช็ค อากาศ ถ้ากรองอากาศเราตันเนี่ย รถก็บางทีก็จะสตาร์ทไม่ติด ให้ถอดกรองอากาศออกเลยแล้วลองสตาร์ทดูถ้าสตาร์ทติดก็คือเป็นที่กรองอากาศให้เปลี่ยนกรองอากาศ แต่ถ้าถอดกรองอากาศแล้ว ยังสตาร์ทไม่ติด ก็ลองมาเช็คไฟว่าไฟระบบไฟปกติไหม เดี๋ยวนะครับเอากรองอากาศก่อน ถ้าเช็คกรองอากาศแล้วยังสตาร์ทไม่ติดก็ เอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งใส่กรองอากาศให้เรามาเช็คไฟต่อ เช็คระบบไฟก็คือ เช็คแบตเตอรี่ on กุญแจเบื้องต้น on กุญแจแล้วก็ลองเปิดไฟเลี้ยวดูก่อนก็ได้ นะครับอันนี้คือ ไฟแบตเปิดไฟเลี้ยวแสดงว่าแบตมีไฟ โอเค ต่อมาเราก็จะมาเช็ค หัวเทียนว่าไฟออกที่หัวเทียนไหม หัวเทียนรถ ฟีโน่จะอยู่ตรงนี้ให้ถอดชุด กรอบ ที่อยู่ตรงนี้ออก แล้วก็ตรงนี้ ก็จะเห็นชุดเสื้อตรงนี้ชุดเสื้อเครื่อง นะครับ ก็ใช้บล็อก เบอร์16ตัวนี้เป็นบล็อกเบอร์16นะครับลูกบล็อก เบอร์16ถอด พอถอดหัวเทียนออกมาแล้วก็ใส่กับหัวนกกระจอกที่ออกจากคอยมาแบบนี้เลยใส่นะครับใส่ไว้ประมาณนี้แล้วก็ ลองสตาร์ท ต้องเอาหัวเทียนเนี่ย แตะไว้กับโครงตัวถังเครื่อง ตัวถังรถนะครับ แล้วเวลาเราสตาร์ทเนี่ยให้สังเกตปลายหัวเทียนตรงนี้จะมีไฟ แลบตรงปลายหัวเทียนตรงนี้นี่คือถ้ามีไฟนะครับถ้าระบบไฟปกติ นะครับก็ให้จิ้มอย่างนี้แต่ไม่ต้องไปจับนะครับค้างไว้อย่างนี้เลยอย่าไปจับนะครับเดี๋ยวไฟ ช็อตเอา ก็คือให้เอาหัวเทียนเนี่ย ค้างไว้กับโครงตัวเครื่องไว้อย่างนี้แล้วก็สตาร์ทดูแล้วให้สังเกตที่ปลายหัวเทียนว่ามีไฟกระโดดไหม ถ้ามีไฟกระโดดแสดงว่าระบบไฟปกติ นะครับ เดี๋ยวผมจะ ลองเช็คระบบหัวเทียนดู แต่ตอนที่เราสตาร์ทเนี่ยเราจะไปจับหัวเทียนนะครับเดี๋ยวไฟช็อตให้สังเกตถ้ามีไฟออกที่หัวเทียนก็แสดงว่าระบบไฟปกติ ถอนกุญแจสตาร์ทเลยครับให้สังเกตดูที่ปลายหัวเทียนนะครับว่ามีไฟออกไหม ไม่มีครับเอาอีกรอบ ให้หัวเทียนค้างไว้กับ โครงตัวเครื่อง โอเคครับ ไม่มีไฟออกที่หัวเทียนแสดงว่าระบบไฟมีปัญหาแต่แบตเตอรี่มีไฟ เราก็จะมาเช็ค ต่อไปที่ พวกคอยสายผมเอาแค่เบื้องต้นนะครับไม่เอาลึก เอาแบบว่า คนที่ไม่มีความรู้ แต่หาข้อมูลแบบเบื้องต้นไม่เอาแบบความรู้แบบลึกนะครับเอาแบบ พื้นๆง่ายๆ นะครับเราก็จะไล่สายไฟมาที่หัวเทียนส่วนมาก ถ้ารถจอดไม่มีอาการก่อนช่วงถ้ารถจอดแล้วมีปัญหา ส่วนมากจะเป็นเพราะหนูกัดสายครับ ส่วนมากนะ เพราะว่าถ้ามันมีปัญหาเราจะรู้เวลาเราขับเนี่ยรถจะมีอาการ แต่ถ้าวิ่ง ใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยปกติแต่อยู่ดีๆมาจอดแล้วสตาร์ทไม่ติดเนี่ยส่วนมากจะเป็นเพราะหนูกัดสาย เราก็ไล่สายไฟดูไล่สายไฟ สายไฟที่คอยที่มาจากหัวเทียนเนี่ย อันนี้คือคอยตรงนี้จะเป็นคอยสายไฟปกติผมเช็คแล้วนะครับสายไฟทุกจุด ปกติปกติไล่มาเรื่อยๆไล่มาหา กล่องไฟ นะครับเจอแล้วครับนี่ครับ อันนี้คือผมเจอสาเหตุก่อนนี้แล้วนะครับแต่ว่าผมมาถ่ายคลิป อธิบายเฉยๆเผื่อใครที่ใช้รถ รุ่นนี้ จะได้ หาข้อมูลเบื้องต้นประมาณนี้นะครับ สายไฟ ถูกหนูกัด นะครับเดี๋ยวผมจะต่อสายไฟเสร็จแล้วผมจะลองสตาร์ทให้ดู อันนี้ความรู้แบบเบื้องต้นนะครับไม่เอาเชิงลึก เดี๋ยวผมต่อสายไฟเสร็จเดี๋ยวผมจะมาถ่ายต่ออีกที ตรงนี้เลย ก็เลยต้องใช้หัวแรงปัดกีละลาย ตรงนี้แล้วก็ ต่อออกมา นี่ผมใช้ ตะกั่วต่อ แล้วก็ใช้ท่อหด หุ้มไว้ นะครับประมาณนี้ หลังจากที่ต่อเสร็จมาดูครับหัวเทียน อันนี้ในกรณีที่หัวเทียนไม่เสียนะครับ คือได้เปลี่ยนหัวเทียนไปก่อนนี้แล้วแต่ว่าไม่ติด ตอนแรกนึกว่าเป็นที่หัวเทียน เดี๋ยวสักครู่ นะครับให้สังเกตตรงปลายหัวเทียนนี่นะครับหลังจากที่ เราปัดกีชุดสายไฟที่หนูกัดให้สังเกตตรงนี้นะครับว่าดูว่าไฟออกไหมถ้าไฟออกก็แสดงว่า ระบบไฟปกติ ของกุญแจสตาร์ทนะครับ สังเกตดีๆครับไฟมาแล้วครับตรงนี้ อีกรอบครับให้ดู ไฟตรงปลายหัวเทียนดีๆ โอเคครับไฟมาปกติทีนี้รอบนี้ติดครับเดี๋ยวผมจะประกอบเข้าไป ประกอบหัวเทียนตัวนี้ใช้หัวเทียนตัวนี้ใช้บล็อกเบอร์16หมุนหัวเทียนเอาแค่ตึงๆมือพอครับไม่ต้องแน่นมาก โอเคครับตึงๆมือพอ ใส่เข้าไปให้สุดทีนี้สตาร์ทครับ on กุญแจสตาร์ท เดี๋ยวทำไมไม่ติด on กุญแจอ่ะ สตาร์ท เดี๋ยว ขาตั้ง สตาร์ทใหม่อีกรอบ โอเคติดแล้วครับเสียงที่แปลกๆอย่างนี้ก็คือเราถอดกรองอากาศออกนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่กรองอากาศเข้าไปเหมือนเดิม โอเคครับสรุปก็คือติดเดี๋ยวใส่กรองอากาศเข้าไปก่อน แต่ว่าผมจะไม่ได้ถ่ายนะครับใส่กรองอากาศ ก็ประมาณนี้ก็พอแล้วอันนี้เบื้องต้นนะครับวิธีเช็คเบื้องต้นอย่าลืมนะครับรถสตาร์ทไม่ติด ถ้าเราใช้ในชีวิตประจำวันนี้ปกติ แต่ว่าพอมาจอดเนี่ยอยู่ดีๆสตาร์ทไม่ติดเนี่ยสันนิษฐานเบื้องต้น หนูกัด เพราะว่าถ้าเราวิ่งในชีวิตประจำวันนี้ไม่มีอาการอะไรแต่มาจอดเนี่ย แล้วอยู่ดีๆสตาร์ทไม่ติดเนี่ย ก็ลองสันนิษฐานลอง เช็ค ประมาณ3อย่าง อากาศ น้ำมันไฟ ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ครับสวัสดีครับ